นี่คือป๋าสังเลยนี่เด้อ มากินบักกัน มากินบักขามนี่บักขามแซ่อิ่มของแกไว้ ของเจไว้ ของเจไว้ของสวมันมีนี่บักขามแซ่บแซ่บมีแก้วพร้อมนี่กินกับน้องไส้แก้วมีฟักเกียงกินเขา อิ่มเรามากินบักส้มนี่กับน้องไส้หลายเลย ไอ้ไล่เจ๊เกอ มาน้อง แซ่บบ่ ครับ กิน กินแล้วก็ดีขึ้นเหล็กตัวนั่นกวางเหล็กเดียวไรหุ่น นี่เด้อนี่ป้าถูกนี่เลยวะพี่น้อง เดี๋ยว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 ผมเด้ออย่าขวมเด้อพอ ใส่แก้วไปนี่โอ้แก้วรสเด็ดของเจียวไว้ไหม ใส่ดีวะ คักดีวะ
แซ่บคักบ่แซ่บคักบ่
แซ่บครับ
เอ้โอ้
บักขามเจียวไว้ เราเบี่ยวมาตัวยังเลยพุ่นนี่
บ่โอ้คัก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 
เงี้ยงี้ไหม อืม ก็แม่น้องไส้เคยเราขายอยู่ปากข้าง
ปากทางบ้านใดจ้า
ปากข้างมันนั่นเจียกนี่
อ๋อ
ข้างของมันทั้งคู่
เพิ่นขายยังไงล่ะ
มาเป็นกิโล
นี่
เราไว้เราแจกเมียเราเลยออกมาให้ลูกหลานกิน
บ่โอ้แซ่บอยู่แซ่บอยู่
นี่กินแล้วก็ดีขึ้นเล็กนี่เล็กกว่างนี่ เดี๋ยวเกี่ยวท้องเกี่ยวไปเท่าหรอก อืม สวัสดีพี่น้องเพิ่งละ ปลาไฟเฮ็ดเบียร์ก็เข้ากัน
บอก
อืม สุดยอด ประคำเชื่อไว้ ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ พี่น้อง
ช่องใดจ้า
ต้องป๋าสังคนตัดเหล็ก อืม โอ้ยให้เด้อครับ ครับผม อืมเอาพอดี บ่มากหวานเนาะ เออ
อ่า
บ่เล่นหรอกบ่